ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วย วันนี้เราก็จะมาแจก mod รถโรงเรียน โรงเรียนยังดำวิทยาคม ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าโรงเรียนชื่อโรงเรียนนี้มาจากไหนก็รอชมที่ท้ายคลิปได้เลย แต่ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวรถเมล์กันก่อน รถเมล์ก็จะเป็นรถเมล์ของตัวอินโด ส่วน skin ทำเอง ก็ทำง่ายๆก็แค่ทาสีเหลืองรอบรถแล้วก็ติดป้ายยังดำวิทยาคมมาต่อ ส่วนระบบก็ยกล้อลงเนาะบักยกล้อลงอย่างนี้ ระบบประตูก็จะเปิดเพื่อเอาไฟนีออนมา ส่วนระบบที่สองก็เปิดหน้ารถ ระบบที่สามเอาเอากันชนออก ส่วนไฟเฉินทำงานได้ ไฟหน้าทำงานได้ดี เราจะมาลอง เอ๊ะ ภายในห้องขับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองขับกันเลย ก็รถคันนี้ซิ่งมาก จะบอกให้แค่นี้ รถมันซิ่งเกิน แต่ตอนแรกที่เอามาก็ลองอยู่แล้วมันโอ้โห รถพุ่งมากเลยนี่แหละโรงเรียนยังดำวิทยาคมที่แท้จริง รถต้องเร็ว เหมือนนักแรปคนนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่ายังดำเป็นนักแรปเปล่า เพราะว่าเคยดูเลยจริงๆ เออแล้วเปิดไฟทิ้งไว้ทำไมก็อยากจะถามอยู่ เวลาขับก็ต้องขับมุมมองบุคคลที่สาม เพราะว่ามันมันซิ่งเกินดูไม่ออก เดี๋ยวรถคว่ำอีก เสียดาย ดูดิทุกคนแป๊บเดียวไปสองร้อยกว่าแล้ว เอ้ย เดี๋ยว เอื้อ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ ก็ไปดูต้นตอของคำว่ายังดำวิทยาคมได้เลย
นี้คือข้อความรู้โรงเรียนยังดำวิทยาคม